คุณแม่ลูกหนึ่งต้องการสร้างทุนการศึกษาให้ลูกในอีก 10 ปีข้างหน้านะ คิดว่าจะสามารถทำได้ไหม
สบายๆค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่งที่ต้องการจะเก็บเงินเพื่อสร้างทุนการศึกษาให้ลูกในอีก 10 ปีข้างหน้า สามารถออมเงินเดือนละ 2,500 เหรียญเป็นระยะเวลา 10 ปี ใน 10 ปีข้างหน้านะคะ สามารถเบิกเป็นทุนการศึกษาให้ลูกได้ถึง 150,000 เหรียญ และตัวคุณแม่เองเนี่ยก็สามารถมีรายได้เกษียณตั้งแต่อายุ 55 เนี่ย เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตนะคะ ปีละ 25,973 เหรียญแบบปลอดภาษีคำตอบคือได้ทั้งค่าเทอมลูก ได้ทั้งรายได้เกษียณของคุณแม่ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทุนมรดกให้กับครอบครัว 1.1 ล้านเหรียญในกรณีที่คุณแม่เป็นอะไรไปก่อนวัยอันสมควรด้วยค่ะ